คงไม่สวยเหมือนตอนเช้าอ่ะนึกนึกอารมณ์ออกไหมว่าดูทุ่งดอกกระเจียวยามเช้าแล้วถ้าโชคดีเองอาจจะเห็นหมอกด้วยเฮ้ยนี่เราไม่ต้องไปดูไกลนี่ไงทุ่งดอกกระเจียวมีดอกกระเจียวหน้าห้องน้ำเลย มีหน้าต่างตั้งสามบานเออใหญ่ สะใจมากเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่กางเต็นท์วะขี้เกียจเก็บพรุ่งนี้เช้าอย่าใกล้หลายกระเด็นใส่ตาคนดูเออพริกตำแค่พอบุบบุบพอเนาะ เห็นไหมมันง่ายมากอ่ะมันสำเร็จรูปอ่ะใส่นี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 ่ทีเด็ดเลยใบอีออง น้ำไม้อย่างกรอบเลย อืมโอ้โหน้ำลายยืดด้วย น้ำลายยืดเลย สวัสดีจ้าทริปนี้โอปอจะพาทุกคนมาแคมปิ้งจังหวัดชัยภูมิเองจะไปทั้งหมดสี่อุทยานในทริปนี้จะใช้เวลาประมาณหกถึงเจ็ดวันเนาะประมาณนี้เองจะไปสี่อุทยานก็คือหนึ่งอุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่โอปออยู่ตอนนี้ที่กำลังจะเข้าไปแล้วก็สองอุทยานแห่งชาติไทรทองอุทยานแห่งชาติภูแลนคาแล้วก็สุดท้ายเป็นอุทยานแห่งชาติตาดโตนเรียงตามลำดับเลย วันนี้เองจะมากางเต็นท์กับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วก็ที่น่าสนใจตอนนี้น่าสนใจมากก็คือทุ่งดอกกระเจียวกำลังงามซึ่งปีนึงอ่ะดอกกระเจียวจะออกแค่สองเดือนก็คือเดือนกรกฎาคมกับสิงหาอันนี้ก็ปลายสิงหาเราก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ดอกกระเจียวจะร่วงโรยไปหรือยังหรือว่าจะยังสวยงามอยู่ก็ต้องรอติดตามชมเนาะพรุ่งนี้เช้าโอปอจะพาไปดูดอกกระเจียวงามๆเอ้ยงามหรือเปล่าหรือร่วงแล้วก็ไม่รู้ต้องรอติดตามชม
ใช่เป็นหินงาม
แล้วก็ดอกกระเจียวเนี่ยเองจะไปดูทั้งสองที่ก็คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามกันนี่อุทยานที่สองที่เองจะไปก็คืออุทยานแห่งชาติไทรทองดอกกระเจียวก็จะงามเหมือนกันเองจะไปดูดอกกระเจียวกันนู่นด้วยในคืนวันถัดไปต้องรอชมนะว่าทุ่งดอกกระเจียวจะสวยขนาดไหนแล้วก็โอปอจะไม่ได้พาไปแค่ทุ่งดอกกระเจียวจะพาไปที่เที่ยวของทุกๆอุทยานเลยแต่หลายที่เลยบรรยากาศจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมแต่ตอนนี้เองเข้าไปข้างในกันก่อนเนาะโอปอจองผ่านคิวคิวมาแล้วจองเข้าอุทยานเนาะไปเข้าไปข้างในกัน
เสียวตูด <laughs> พอยัง
ไปจ้าเข้าไปข้างในกัน ไป โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ ด่านเก็บค่าบริการอุทยานแห่งชาติป่าหินงามผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบ รถยนต์สามสิบโอเค ร้อยสิบบาท ค่ะ
อ๋อมีเหรียญ
มีค่ะ
จองมา
จองมาค่ะร้อยสิบบาทโอเค เรียบร้อย ผู้ใหญ่สี่สิบถอดแมสก่อน ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบ
ใช่
แล้วก็
รถ รถสามสิบ
รถสามสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทสองคนกับหนึ่งรถหนึ่งรถรถอีกหนึ่งคัน <laughs> ก็นี่เปิดให้กางเต็นท์หนึ่งลานก็คือใกล้ๆกันกับรถรางอ่ะใกล้ๆกันก็จุดรถรางอ่ะ
ไปดูไป
อ่าดูป้ายก่อน ดูจากตรงนี้แล้วเนาะ นี่ถึงแล้วนะจ๊ะอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ไป ไปหาที่จอดรถ
ถึงจุดหมาย
ปิดแล้วถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วเหรอ
อ่าถึงแล้วจ้ะ ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปดูลานหินงาม ไปดูดอกกระเจียวตอนนี้หาจุดกางเต็นท์แล้วก็กางเต็นท์แล้วก็ หาอะไรกินโอเคนี่ถึงแล้วข้างหน้า
ไม่เหงาไม่เหงา
บริเวณกางเต็นท์ บริเวณที่กางเต็นท์
อ๋อเขามี
อันนี้เป็นเต็นท์ของอุทยาน
อ๋อเต็นท์อุทยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอปอจะไปสอบถามเรื่องราคาเรื่องอะไรให้ว่าเช่าอะไรยังไง แต่ว่าโอปอมีเต็นท์มาอยู่แล้ว นี่เลย โอ้ยเหงาจังเลยนี่เป็นเต็นท์อุทยานที่ยังไม่มีใครมานอนซึ่งเราอาจจะนอนคนเดียวก็เป็นได้
ห้องน้ำสวยงาม
เองขี่วนดูก่อนว่าเองจะเอาตรงไหนดีเนาะแล้วเปิดกระจกก็ได้ฝั่งนี้ได้เห็นชัดๆด่าเห็นพร้อมๆกัน อ่ะให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะเผื่อคนไหนที่อยากจะมาจริงๆจะได้ดู ดูล่วงหน้าได้อะว่าเอออะไรเป็นยังไง โอเค อ่ะเดี๋ยวหาจุดกางเต็นท์ก่อนจะได้กางเต็นท์กันแล้วก็ ทำกับข้าว บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้จะให้ดูพื้นที่โดยรวมก่อนเนาะเผื่อใครจะมาตามแล้วก็อันนี้เป็นเต็นท์ของอุทยาน เองจะไปแอบดูเต็นท์เขาก่อน <laughs> แต่ว่าโอปอมีเต็นท์มาแต่ว่าเองจะกางเต็นท์เองแหละแต่ว่าไปแอบดูก่อนดูได้อยู่ดอกว่ะเขาไม่หวงดอกดูไหนดีดูนี่เนาะหรือว่ามีคนอยู่เปล่าวะขอดูเต็นท์หนึ่งเด้อ อ๋อมีซิปอ่ะเป็นการรีวิวเบาๆเต็นท์อุทยาน <laughs> เดี๋ยวปอจะไปสอบถามเรื่องราคาให้เด้อเราก็จะขึ้น ตัวหนังสือไว้ให้เนาะว่าราคาเช่าอะไรยังไงเออเดี๋ยวเขามาเก็บเงินเดี๋ยวก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เองเลือกจุดกางเต็นท์ได้เลยกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานมาเก็บเงิน ดีมากชอบไม่ต้องไปจ่าย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องกางหรอกเองเช่าเต็นท์ดีกว่าขี้เกียจแล้ว ไอ้ยะ
โอ้
หอมซะด้วยสิ
หอม
หอมด้วย
เลยอ่ะ
ไอ้ยะหอม มีนี่น่ะจะเป็นขอขออนุญาตจับนะจ๊ะ มีที่รองนอนมีถุงนอนหรือเปล่าน่าจะเป็นถุงนอนมีหมอนอุ้ยโอเคเลยนะมีหน้าต่างตั้งสามบาน
ใหญ่กว่าเต็นท์เราอีก
เออใหญ่ สะใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเราจะไม่กางเต็นท์วะขี้เกียจเก็บพรุ่งนี้เช้าอ๋อนี่ไงเขามีป้ายติดไว้นี่จองแล้วนี่นี่นี่มาดูดู
จองแล้ววัน
เฮ้ยปิดปิดอันนี้ให้เขาก่อนไลน์ก็น่ารักน่ารักนี่ไงเขาเขียนว่าจองแล้วนี่เย้เรามีเพื่อนแล้ว
จริงเปล่า
<laughs> ขอให้เขา มีคนจองแล้วจริงๆเถอะเพราะว่า มันเหงาจังเลยอ่ะ
เดินไปดูฝั่งนู้นหน่อยไหม
ซ้ายมือฝั่งนู้นจะเป็นค่ายเยาวชนนะเดี๋ยวเออเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำด้วยเพราะว่าห้องน้ำเป็นจุดที่แบบโอปอว่ามันสำคัญ ระดับหนึ่งในการกางเต็นท์อ่ะห้องน้ำสำคัญฝั่งนี้จะเป็นค่ายเยาวชน แต่กองสนใจจะไปเข้าค่ายไหม ค่ายเยาวชนบรรยากาศเหมือนมีแดดนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเย็นอยู่ไม่ได้ร้อนไม่ได้ถึงก็ว่าร้อนมากโอ้มีต้นขนาดนี้ มีต้นต้นมอสต้นตะไคร่ ตะไคร่น้ำ ต้นเขาเรียกอะไรวะ <laughs> ตะไคร่น้ำหรือมอสเออก็ดูร่มรื่นนะแล้วก็มีโต๊ะเอ้ยมีโต๊ะมีเก้าอี้ ฝั่งนี้เนาะพามาดูกับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประมาณว่ารีวิวจุดกางเต็นท์แหละเนาะแล้วก็เดี๋ยวโอปอจะทำกับข้าวเพราะว่า โอปอมาประมาณบ่ายแล้วตอนนี้ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วเองไปดูทุ่งดอกกระเจียวตอนเนี้ยก็จะไม่ค่อยโอปอว่ามันคงไม่สวยเหมือนอารมณ์ได้ตอนเช้าอ่ะนึกนึกอารมณ์ออกไหมว่าดูทุ่งดอกกระเจียวยามเช้าแล้วถ้าโชคดีเองอาจจะ เห็นหมอกด้วยนี่ ทุ่งดอกกระเจียวในหมอกมันจะคงจะสวยมากอ่ะต้องรอติดตามชม แล้วก็วันนี้ เองจะทำกับข้าวด้วยเมนู อืมแกงเฮ็ดแล้วกัน เอ้ยแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้โอเค นี่เนาะก็จะเป็นที่ มีเก้าอี้มีโต๊ะ
ห้องรับแขกห้องรับแขก
นั่งโอเค
ห้องกลาง
แล้วก็มีต้นไม้อู้ต้นไม้แบบต้นไม้มันเยอะมากโอปอคิดว่าตอนแรกจะไม่อยากกางใต้ต้นไม้แต่ว่าต้นไม้มันเยอะมากไม่รู้จะกางตรงไหนก็คือมันมีแต่ต้นไม้
ทุกที่เลยไม่มีที่ดี
อันนี้เขาเรียกต้น ต้นทะโล ทะโล ทะโลอืมอ่านว่าทะโลต้นทะโล ไปจะพาไปดูห้องน้ำเนาะ
ห้องไหน
เออห้องน้ำ มีฝั่งที่โอปอจะนอนติดอีกฝั่งนึงแล้วก็มีฝั่งนี้ฝั่งตรงที่เองขับรถผ่านมาตรงทางเขามีอ่าเดี๋ยวโอปอจะพาไปดูห้องน้ำตรงที่ใกล้ๆกับจุดที่โอปอกางเต็นท์เนาะ ไปไปดูว่าห้องน้ำก็นี่จะสะอาดหรือไม่ แต่คงจะสะอาดนะเพราะว่าไม่มีใครเลย <laughs> โอ้ยต้นไม้มันไม่ใช่มีต้นไม้แบบเดียวดิ
หลายพัน
อันนั้นต้นอะไรเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึง สมอพิเภก สมอพิเภก ต้นเมื่อกี้อะไรต้นทะโลสมอพิเภกโอ้มากันนี่ได้รู้จักชื่อต้นไม้ด้วย จะพาไปดูห้องน้ำก่อนเนาะ โอ้มีห้องน้ำชายห้องน้ำ ห้องน้ำผู้พิการห้องน้ำหญิงเอ็งไปดู
อืมนี่ทำดี
เดี๋ยวพาไปดูทุกห้องน้ำเลยเพราะว่าตอนเนี้ยไม่ต้องเกรงใจใครว่าจะเปิดเข้าไปเราเจอใครเพราะว่าไม่มีใครเลย
เหมาลานเหมาลาน
<laughs> เหมาลาน คือสาธุขอให้เต้นนั่นที่เขาเขียนไปว่าจองแล้วมาเถอะจะได้มีเพื่อน ฝั่งนู้นจะเป็นที่ล้างจานเดี๋ยวพาไปดูไกลๆดูห้องน้ำก่อนหุยฉันจะได้เข้าห้องน้ำผู้ชายด้วยแหละ <laughs> เนี่ยมีอ่างล้างหน้า
พี่เขามาเข้าหรือเปล่า
นี่รีวิวแบบละเอียดมากเลยนะให้ดูทุกอย่างเลยมีกระจกมีอ่างล้างหน้าล้างมือเนาะ
ห้องน้ำผู้ชายอ่ะ
มาพามาดูห้องน้ำผู้ชายค่ะอุ้ยสะอาดนะ
มีใครอยู่ไหม เออ
สะอาดสะอาด มีฟักบัว
ฝั่งอาบน้ำ
มีฟักบัวมีโถโถชีใช่ไหม
ฝักบัวใช่ใช่หลุดแล้ว
มีฟักบัว ใครสะดวกอาบฟักบัวอาบขันก็
โถฉี่
มีโถฉี่ผู้ชาย
ใหม่ๆอ่ะ
เออโอโปคิดว่าห้องน้ำผู้ชายจะเหม็นเหม็นไม่เหม็นนะ
กินแม่กินปูนยังอยู่เลยเนี่ยใหม่มาก
กินเออกินใหม่มากเหมือนเขาเพิ่งทำใหม่ใหม่จริงๆด้วยประตูใหม่มาก
สไตล์ loft ดูปูนสไตล์ loft
เออปูนสไตล์ loft นี่รีวิวละเอียดถึงขั้นบอกว่าเป็นการก่อสร้างสไตล์ loft ด้วยนะ <laughs> รีวิว
ลอบแลบ
รีวิวละเอียดมากขนาดนี้จะเอาขนาดไหนนี่สไตล์
ทั่วด้วย ปูนเปื่อย
loft
ปูน
ก็สวยดีนะสวยอีกแบบอันนี้ห้องน้ำ
น้ำ น้ำผู้พิการ
ห้องน้ำผู้พิการ อ่ะ ใหญ่ อุ้ยมีกระดาษทิชชู่ให้ด้วย
ไม่ใช่
เออดี มีกระดาษทิชชู่มีชักโครกเนาะ อ่ะปิด อ่ะไปดูห้องน้ำผู้หญิง เฮ้ยนี่เราไม่ต้องไปดูไกลนี่ไงทุ่งดอกกระเจียวมีดอกกระเจียวหน้าห้องน้ำเลย
เออ
สวยนะ
อ่ะดูกันไปก่อน
จะเป็นสีออกแบบ เฮ้ยตรงนี้เป็นสีม่วงตรงนี้เป็นสีชมพูเนาะ
ทางพลาง อืม
สวยอะ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้พาไปดูแน่นอน
กิน เราเอาไปต้มเลยเลยไหมเนี่ย
ชกเข้าไปต้มวะต้มใส่กะทิขึ้นจะอร่อยเนี่ย <laughs> มาดูห้องน้ำผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันแหละ โอ้สะอาดสะอาดเหมือนกัน มีมีแบบแบบทั้งที่นั่งยองแล้วก็แบบชักโครกเหมือนกัน
แบบที่อาบน้ำ
ห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำห้องน้ำก็เหมือนกันจ้ะอันนี้ฟักบัว นี่นี่ฟักบัว มีฟักบัวมีใครสะดวกอาบขันก็อาบขันเนาะ อ่ะไปที่นี่เองไปกางเต็นท์กันอุ้ยลืมพาไปดูบ่อนล้างจานโอ้ละเอียดมากเลยคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ละแบบรีวิวจุดกางเต็นท์แบบละเอียดมากเลย
เออเอาแป๊บนึง
อ่าตรงนี้เป็นอ่างล้างจานที่ล้างภาชนะ ฟังนี่เนาะ
น้ำน้ำไหลไหมเช็คเช็คน้ำเช็คน้ำ
เป็นปูนนะเนี่ย ไหลเยอะละ
เฮ้ยสบายเหมาลานเหมาลาน
เหมาลาน ลืมบอกค่ากางเต็นท์กันเนี่ยคนละสามสิบบาทต่อคืน คนละด้วยสามสิบบาท นะ แอบมาแอบดูเยาวชนหน่อยก็ไม่เหงานะได้ยินเสียงเด็กน้อย <laughs> ตรงนี้เป็นค่ายเยาวชนเลยจ้ะเขาน่าจะเด็กน้อยน่าจะมาขอค่ายกันเฮ้ยตรงนั้นเขามีอะไรอ่ะไอติมแจกเปล่าเขาขอค่ายอะไรไปไปถามเป็นอะไรไหมวะเขาว่าเราไหม
ว่าอยู่ นี่ให้ดูป้ายก็พอ
เฮ้ยถังอะไรวะ ถังอะไร
ทั้งเปล่า
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอ
เฮ้ยน้องเขายิ้มให้อ่ะไปถามหน่อยที่บ้านมาจากไหน
ถามน้องเขาค่ายเขาค่ายอะไร
อันอันนี้เข้าค่ายอะไรคะพิทักษ์ป่าอ๋อมาจากไหนคะ
โรงเรียนเทศกิจ
อ๋อโอเคน้องก็ยังน่ารักมาดูใกล้ๆดี <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปเอ็มไปกางเต็นท์จะได้ทำกับข้าวกันเนาะแล้วพรุ่งนี้เช้าต้องรอติดตามชมอุปจะพาไปดูทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็พาไปดูลานหินงามที่มีหินแปลกๆรูปร่างหลายแบบเลยต้องรอติดตามชมด้วยตอนนี้เองไปกางเต็นท์กันก่อนไป กางเต็นท์เสร็จแล้วไป ทำกับข้าวกัน เมื่อกี้ไปล้างผักประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละผักกับผลไม้ล้างนานมากคือของมันหลายดูอะ จักจะทำอะไรนักหนาดู เดี๋ยววันหลังจะตำส้มวันนี้จะตำส้มแปลว่า ส้มตำด้วยจ้ะ <laughs> บอกเป็นภาษากลางเลยเนาะเผื่อว่าบางคนไม่เข้าใจ ตำส้มส้มตำนั่นแหละอันเดียวกันแล้วก็วันนี้จะแกงเห็ดเอ้ยไม่ใช่แกงเห็ดแกงหน่อไม้นี่หน่อไม้นี่จำได้ไหมใครเคยดูคลิปก่อนๆของโอปอเนาะที่เอานี่มาแกงเป็นแบบว่าหน่อไม้สำเร็จรูปอยู่ในน้ำใบยะนางเลยแบบคือฉีกคือฉีกถุงต้มน้ำแบบใส่เครื่องแกงน้ำปลาร้ากินได้เลยอ่ะ
อันนี้ซื้อจากไหน
อันนี้ซื้อจากโลตัสเทสโก้โลตัสแต่เขาเขาก็น่าจะมีขายหลายๆที่แต่ลงตลาดก็น่าจะมีขายร้านขายของชำอ่ะ
ก็ง่ายดีง่ายดี
ใช้ง่ายแล้วก็เดี๋ยววันหลังจะทำอันนี้ดาซุปหน่อไม้ในน้ำใบยะนางเหมือนกันเอามาคลุกๆใส่ข้าวคั่วใส่พริกใส่ผักนิดหน่อยกินได้เลยนะมันสะดวกสบายมากแต่วันนี้เองจะแกงหน่อไม้ก่อนเนาะแกงหน่อไม้อันนี้ยี่ห้อตาแม่บ้านโอปอเคยกินแล้วอร่อยถ้าใครจำได้เนาะอ่ะย้ายโต๊ะจากข้างในกางผาทับอย่างดีกางเต็นท์อย่างดีกางผาทับอย่างดีแต่มาอยู่ข้างนอกผาทับเพราะว่า ตั้งไว้เฉยๆเผื่อฝนมันตกเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนไม่ตกก็ออกมาอยู่ข้างนอกโล่งๆสบายๆอ่ะเดี๋ยวหั่นตะไคร้มีตะไคร้มีหอมกระเทียมเนาะ หอมใหญ่โพด กระเทียม
อันนี้แกงหน่อไม้สูตรใช่ไหมนี่
ตะไคร้แกงหน่อไม้สูตรฉันนี่แหละมีอะไรก็ใส่ๆไปไม่อย่าไป fix เวลามาเข้าแคมป์อย่าไป fix ว่าสูตรไหนต้องใส่สูตรไหนเด้อมันจะ ซีเรียสในการทำเกินไปมีอะไรก็ใส่ไปเนาะเพราะว่าเองได้บรรยากาศที่ดีอยู่แล้วกินอะไรมันก็อร่อยจริงๆแล้วอ่ะ กินมาม่าก็อร่อยบรรยากาศยังไงบรรยากาศแบบเหมาร้านนะจ๊ะ <laughs> บรรยากาศแบบไหนแบบเหมาร้านนะ
เมื่อกี้มีมาคนนึง
เออมาแล้วก็ไป
รุ่นรุ่นว่าให้อยู่ไม่อยู่ไปแล้ว
แบบ มาให้ความหวังกันละแหมแล้วก็ไปโอ้
มารายงานตัวเด้อคนนั้น
เออคลิปนี้เองแกงหน่อไม้แบบไม่ได้ใส่อะไม่ได้แช่เข่าอันนั้นไว้ไหมเข่าที่เองจะเอามาตำอ่ะไม่ได้แช่แต่ว่าโอปอว่าใส่ข้าวขวดแทนได้เพราะว่าคลิปก่อนนั้นที่โอปอทำมันใส่เข่าที่เองแช่เขาเรียกอะไรอ่ะเข่าที่เองแช่แล้วก็ตำอ่ะเอามาตำอ่ะเขาเรียกอะไรแต่ละบ้านเรียกมันคือกันเนาะตำข้างล่างเถอะแม่คุณ
เขาเบื่อ
เดี๋ยวตำแค่พอบุ๊บบุ๊บแล้วก็เดี๋ยวใส่พริกเข้าไป พริกใส่เป็นลูกโดดหลายๆเนาะ โอ้โคกลื่นแท้ ตำแค่พอบุ๊บบุ๊บ อย่ามาหวังเอาสูตรอาหารเด้อ เพราะว่าโอปอทำแบบสไตล์โอปอ สไตล์โอปอนะจ๊ะ
อันนี้ครัวคุณปอค่ะ
<laughs> พริกแดงพริกเขียวใส่ไปเลย อย่าใกล้หลายกระเด็นใส่ตาคนดูเออ
เขาตามันน่ะ
เข้าตาคนดูแล้ว พริกตำแค่พอบุ๊บบุ๊บพอเนาะเตาไม่รู้ติดไหมนะ วันนั้นที่เองถ่ายคลิปก่อนหน้านี่มันไม่ติด โอ้ติดจ้าเร่งเลยจ้ะเดี๋ยวหมอมันจะไฟร้อนแรงมาก ฉีกเลยจ้ะโปเพราะว่ามันข้นไปนะโปจะจะใส่ผสมน้ำเปล่าเข้าไปด้วย วันนี้ไม่หุงข้าวเลยจ้ะเอาข้าวเหนียวจากมาเช้านี่มากินโอ้ เห็นไหมมันง่ายมากอะมันสำเร็จรูปอะ
เสร็จแล้ว
เองก็เติมน้ำครับโอ้ยยัง
มันง่ายมากมันต้องเสร็จเลย
<laughs> มันง่ายมากเออลืมหั่นอันนี้เองจะใส่ ฟักทอง ใส่ฟักอะค่ะใส่เห็ดใส่นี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 ่ทีเด็ดเลยใบอีออม รู้จักไหมพระ
สูตรสูตรบ้านปอหรือว่าสูตรที่ปอกิน
นี่ สูตรสูตรแถวบ้านโอปอชอบใส่อันนี้บ้านโอปอเรียกใบอีออมภาษากลางเรียกผักขะแยงภาษาบ้านตะกองเรียก
กลาง ผักขะแยงคือกัน
ผักขะแยงเหมือนกันเหมือนภาษากลางแปลว่าบ้านโอปอพูดไม่เหมือนภาษากลางผักอีออมเรียกผักอีออมเนาะแล้วแต่บ้านเนาะนี่ดูไกลๆเนี่ยกินแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพิ่มน้ำเข้าไปนิดนึงมันมันข้นมันข้นมากเลยแหละ โอปอเคยแกงแล้วครั้งนึงใส่ไปประมาณนี้เลย อีกนิดนึงละกันซดน้ำร้อนๆปิดฝาเด้อจะได้เดือดเร็วๆเดี๋ยวน้ำเดือดก็ใส่เครื่องที่เองตำไว้เนาะนี่มาหั่นอันนี้รอก่อนฟักเดี๋ยวจะใส่ลงไปเลยเพราะว่าฟักมันสุกยาก หั่นบางๆหน่อยเพราะว่าให้มันสุกเร็วๆหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
บอล
ใส่ไปเลย สูตรไหนคะสูตรแบบ สูตรแบบไม่ต้องร้อนน้ำร้อนก็ได้ <laughs> สูตรโคตรมั่ว อ้าวเครื่องแกงหลายๆหอมๆ
สูตรหิวเนาะ
เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาร้าตอนที่มันเดือดแล้วโอเคปิดฝาเลยจ้ารอน้ำเดือดเดี๋ยวยังค่อยปรุงกันใส่ใส่แค่น้ำปลา ข้าวคั่วน้ำปลาร้าแค่นั้นแหละ เนาะง่ายมาก เดี๋ยวยังค่อยใส่เห็ดทีหลังเห็ดมันสุกง่าย
อืมเห็ดน่ากิน
อืม แต่กล่องชอบเห็ด ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวยังรอน้ำเดือดจะได้ใส่เห็ดก็ ปรุงรสเนาะ ยายโตอีกแล้ว หมดหมดอันนั้นน่ะ
สักหน่อย
แดงเลยเจ็บเอ้ยอย่างปวดเลยอ่ะ ดูดิ เอ็งไปเอ็งไปตั้งตรงรังมัน เห็นไหมเห็นตัวไหมหนูหนูหนูเป็นหมดแล้ว อู้ดูเต็มเลย
นี่รังมันเรามาตั้งบนรังมันเยี่ยปอรังมันตั้งทับทับรังมันนี่
โอ้ เออรังอยู่ตรงนี้โอ้โหเดินเต็มเลย โอ้โหกัดโคตรเจ็บเลยไม่ได้เคยมันไม่ไม่เคยโดนมันกัดนานแล้วอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
โอ้ปวด
นี่รังมันเลยดินี่
เอ้ยยืนอยู่บนรังมันเนาะ
เออไปยายไปแล้ว เดี๋ยวยายมาทา เป็นจำเลยดู
เอ้ย ปวดเลยอ่ะ
ระวังมันเดินมาอีกไปอีกนะ
สุกยังสุกยัง มามาดูไกลๆดูสุกยังโอ้เดือดแล้วคิดว่าฟักน่าจะสุกแล้วใส่เห็ดลงไปจะได้ปรุงรส เห็ดใส่หมดนี่เลยเนาะ โอ้ไม่หลายดอกพอดีโอ้ยไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลยเนาะแกงนี่กินไม่หมดเลยนี่ จะแบ่งใครนี่อุตส่าห์ว่าแกงหลายๆจะได้แบบ
เมาลานเมาลาน
แบ่งแบบเพื่อนข้างๆเต้นมาปรุงรสเห็ดมันสุกเร็ว น้ำปลาร้าไม่ต้องตวงเทเข้าไปตามความรู้สึก
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ฉันชอบแล้วแต่มัก
ใส่ไหลก็นัวไหล
ใช่
อืม มาเลยอ่ะ
กิน <laughs> กินทะลุจอ น้ำปลานิดหน่อยพอน้ำปลาร้าอาจจะเค็ม กระเบือบ้านโอปอเรียกกะกระเบือภาษากลางเรียกข้าวคั่วใช่ไหม
อือฮึ
ใส่ให้มันน่ามันนัวๆเฉยไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆแล้ว อือหือกินไหม แต่จริงๆแล้วถ้ามีคนอยู่ห่างๆก็จะสงสารเขานะถ้าเขาไม่กินปลาร้า <laughs> จำได้ไหมทริปนั้นที่เองไปเขาค้อเองไปต้มปลาหมอปลาร้า <laughs> สงสารเต้นห่างๆมาก อือหือ โคตรแซ่บเลยขออีกคำ อือหือ <coughs> ถึงก็สำลักเลยอ่ะแบบ แรงอ่ะอ่ะตะกล้องชิม ถ้าโอเคจะได้ปิดแก๊ส
อืม
ใส่อะไรเพิ่มไหม บอกบอกบอกคนดูทุกคนหน่อยว่าพูดดังๆหน่อยว่าโอปอทำกับข้าวอร่อย
โอเคแล้ว อร่อยมาก
<laughs> บังคับตะกล้องนี่แล้ว
อร่อยมาก
ใส่ผักอันนี้จะได้ ผักอีออม จะได้ปิด แก๊ส เรียบร้อยปิดแก๊ส มาเด้อที่นี่จัดโต๊ะกินข้าว หิวข้าวอย่างแรง มาจ้า มาเด้อกินข้าว มามามาข้าวเหนียวตั้งแต่เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเที่ยงตั้งแต่เช้า มา สดก่อนมันจะหายร้อนแล้วมันจะไม่อร่อยเด้
แมงวันหลายเด้อช่วยกันไล่หน่อย
เมื่อกี้ไม่มีแมงวันพอแกงเทปลาร้าเลยมี อ๋อนัว อันนี้ซื้อมาแต่เช้าเพิ่งได้กินไม่ได้กิน
เอามาอีกแล้ว ของดีโชคชัยตับไดโนเสาร์
รับเรื่องเออร้านนั่นแหละร้านเดิมแหละ
ร้านเดิมตับไดโนเสาร์
ถ้าใครจำได้เนาะ ร้านตับไดโนเสาร์ อืม อืมแมงวันอุ้ยช่วยกันไล่แมงวันหนึ่งจ้ะคนดู <laughs> ถ้าไม่กินก็ช่วยกันไล่แมงวันเด้อ ไม่อยากเชื่อว่าหน่อไม้มันกรอบ แซ่บ โอ้ยสดดังเกินขออภัย <laughs> สดดังคลวกเลยเมื่อกี้ อืม หน่อไม้ยังกรอบเลย ลองใครยังไม่เคยชิมลองซื้อมาดูเดี๋ยวจ้ะมันสะดวกสบายดี อุปวะ อืม หน่อไม้กรอบ นัว โอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อจ้าเด้อ
เห็ดเป็นไงเห็ด
เฮ็ดเข้ากันอยู่
ไผ่ออมนี่รสชาติ
อาจจะมีหลายคนที่ไม่เคยกินเนาะผักอีออมบอกรสชาติไม่ถูกมันไม่ ไม่ฝาดไม่ขมไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่อะไรแต่มันมีกลิ่นกลิ่นแบบเอกลักษณ์ของมันน่ะ บอกไม่ถูกบางทีก็ใส่ใบแมงลักเนาะมีใบแมงลักกับใบอีออมนี่แหละที่ใส่ส่วนใหญ่บ้านลุงปอใส่ อีออมอ่ะ ไม่ค่อยมี เคยมาเช่าไปตลาดได้มาโชคดีมากดีใจมากที่ได้ใบอีออมมาใส่เพราะว่าปกติใส่แต่ใบแมงลักถามว่าเหงาไหมก็ก็ไม่ได้เหงาแบบไม่ได้ดูเปลี่ยวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ขับรถขับไปขับมาตลอดเลยแล้วก็มีเจ้าบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ต้องภาวนาเลย
<laughs> เจ้าถิ่น หามานี่หน่อยน้ำตาลตั้งชื่อตั้งชื่อ
ถามหน่อย ไม่ให้เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหม
น้ำตาล <laughs> ไม่ใช่ฉันไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหมนี่
ไม่สนเลยนะ
ไม่สวนเองด้วยแต่ว่าแต่ว่าเดินมาหาเองเนี่ย นั่นไงหันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยเครื่องในปิ้งให้เครื่องในเครื่องใน <laughs> อะไรวะเลียนพันกันเครื่องใน
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์พูดยาก
กินได้ไหม
กินไหมกินได้ไหมกินได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวให้กินตัวผู้หรือตัวเมีย กินไหม โอ้โหโคตรใหญ่อะ กินไปไหม อืมโอ้โหน้ำลายยืดด้วย <laughs> น้ำลายยืดเลยตัวโคตรใหญ่เลยอะแต่ไม่กล้าจับเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาเดี๋ยวคืนนี้นอนด้วยกันไว้ใจกันแน่นอน โอเค กินคำเดียวหมดเลยเว้ย ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยดูนี่โอ้โห ยุงตัวเบ้อเริ่มเลยกัดน่ะ <laughs> ตัวเมียชื่อน้องน้ำตาลแล้วกันชื่อสีน้ำตาลชื่อน้องน้ำตาลเขาก็กลัวเองเองก็กลัวเขาไม่กล้าจับอยากจับบรรยากาศดีใช้ได้ เงียบสงบ มาก <laughs> เงียบสงบมากเพราะว่าเหมาลาน รอลุ้นกันว่าเต้นเนี่ยเขาจะมาไหม
บอกว่าจองไว้
เพราะว่าเขาเขียนว่าจอง อย่าปล่อยให้ฉันเหงา ฉันเหงามากเลยเออเอ็งได้บอกราคายังเผื่อมีคนอยากรู้ไอ้ไอ้เนี่ยหน่อไม้เนี่ย
อ่า หน่อไม้ยังไม่ได้บอก
เท่าไหร่นะ ห้าสิบหรือห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาท อืม
ห้าสิบห้าบาทแหละถ้าโอปอจำไม่ผิดนะถือว่าไม่แพงสำหรับที่ว่าเอ็งไม่ต้องไปปอกไปต้มไปอันนี้นะ อร่อยอ่ะ แล้วมันก็แกงง่ายด้วยสรุปว่าคลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศเนาะของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามส่วนของการกางเต็นท์เนาะถ้ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทต่อคืนบรรยากาศก็ ประมาณนี้ตามที่เห็นก็คืออาจจะเหมาลานในบางวัน <laughs> โอปอไม่แน่ใจว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอะไรเงี้ยคนจะหลายไหมแต่วันเนี้ยโอปอมาแบบวันปกติ ก็เลยคนอาจจะไม่ไม่หลายเนาะห้องน้ำโอเคสะอาดวันพรุ่งนี้เช้า ก็อาจจะตัดเป็นคลิปหนาเนาะวันพรุ่งนี้เช้าโอปอจะพาไปดู ทุ่งดอกกระเจียวที่โอปอก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกในชีวิตทุ่งดอกกระเจียวหรือหลายๆคนเรียกว่าทุ่งบัวสวรรค์เนาะ อันเดียวกันนั่นแหละเนาะแล้วก็จะพาไปดูเอ่อลานหินงามพาไปชมบรรยากาศยามเช้าก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เฮ้ยเขามากางเต็นท์กับเราหรือเปล่า
ไงไม่โอเค
จริงๆด้วยวะ
ได้ มันจอง
เย้ มีคนมาแล้ว อาจจะใช่เขาแหละเพราะว่าเขามาจอดตรงนี้ ดีใจมากที่จะมีเพื่อนนอนด้วยเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งจริงๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของปอสำหรับคลิปนี้โอปอขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมเด้อพรุ่งนี้เช้าเองมีนัดกันไปดูทุ่งดอกกระเจียวเองจะอาจจะได้เห็นหมอกด้วยเพราะว่าโอปอจะตื่นไปแต่เช้าเลย คลิปนี้โอปอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะบ๊ายบายดีใจมีคนมานอนข้างๆแล้ว
ดีแล้ว